ไป อันนี้แบ่งจำ น้องพร้อมนะมีอีกอย่างหนึ่งอันนี้เร็วมากเดี๋ยวพี่จะมีตัวเลขมาให้นะครับ บนหน้าจอ ตอนที่น้องเห็นตัวเลขน้องอย่าเพิ่งเขียนตัวเลขหายไปปุ๊บพี่บอกเริ่มเขียนน้องเขียนนะ เหมือนเราไปขอเบอร์สาวหรือขอเบอร์หนุ่มอะ แล้ว
เบอร์อะไรครับ
เขาบอกมาปั๊บท่องดิท่องกลับไปบ้านใช่ไหมกลับไปบ้านโทรจำไม่ได้แล้วรีบโทรไปเจอคุณป้าแม่ค้าคุณเขาขายน้ำส้มอยู่เขาเฉ่งให้นะจำไม่ถูกเวลาปุ๊บ ให้เบอร์มาแล้วครับให้เบอร์มาแล้ว อ้าวโจทย์ครับเมื่อกี้เบอร์อะไร แล้วจะโทรไปหาสาวสวยหรือว่า คุณป้าคุณครู เดี๋ยวมีเฉลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีเฉลย พี่ว่าน้องได้แค่นั้นแหละ โอเค อันต่อไปเหมือนเดิมเลยเบอร์สาวอีกคนนึงสวยเท่ากันเบอร์หนุ่มอีกคนนึงหล่อเท่ากัน ปั๊บ เริ่มครับ โอเค พร้อมยังเฉลยแล้วนะ ใครได้อันที่สองมากกว่าอันที่หนึ่งยกมือขึ้นครับ เอายกสูงๆอย่ากลัวอย่ากลัวให้ทฤษฎีพี่ได้ผลหน่อย โอเคใครได้อันที่หนึ่งมากกว่าอันที่สอง พี่น้องประหลาดดีโอเคเยี่ยมมากเมื่อกี้น้องว่าไงนะพี่ใครจะบอกว่าอะไร เมื่อกี้ไม่พี่สงสัยหูฝาดไปตรวจ โอเค ตามทฤษฎีนะครับการแบ่งจำ เมื่อกี้มีคนยกมือประมาณ น่าจะ 6-7 คนที่จำอันที่สองได้มากกว่าอันที่หนึ่งเมื่อกี้มีน้องอินดี้ที่จำอันที่หนึ่งได้มากกว่าอันที่สองประหลาดดีปกติเนี่ยการแบ่งจำจะทำให้เราจำได้มากกว่าเพราะว่าตอนนี้น้องเนี่ยพอน้องเห็นอันแรกปุ๊บ4 2 1 2 3 1พอหายไปเสร็จน้องว่ามั่วเป็นบางทีผิดด้วยเนี่ยมีคนผิดป่ะมีคนเขียนผิดป่ะ พี่ มั่วนั่นแหละโทรไปหาคุณป้าอะไรอย่างนั้นนะไม่ต้องโทรหาสาวอะไรอย่างนั้นนะ มันจำผิดเพราะน้องไม่ได้แบ่งพออันที่สองปุ๊บน้องแบ่งเป็นชุดๆพอน้องแบ่งเป็นชุดๆปุ๊บมันจำง่ายกว่าอันเนี้ยใช้หลักในการเรียนได้มากเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูปุ๊บ การแบ่งจำนะครับโคตรสำคัญเพราะว่าก่อนที่น้องจะสอบถ้าน้องตะลุยอ่านใครชอบตะลุยอ่านหนึ่งคืนก่อนสอบยกมือขึ้น <laughs> แต่ก่อนพี่ตะลุยอ่านก่อนสอบบ่อยมากพี่แบบเอา พรุ่งนี้จะสอบแล้วโอเคเริ่มอ่านได้ ง่วงตี 5โอเคพรุ่งนี้สอบ 7 โมงตะลุยไปสอบ ลืม ทุกอย่างมันปนมั่วกันหมดนะครับพี่เข้าสอบตรีโกณพี่ไปเอาความรู้สมการอะไรก็ไม่รู้พี่เข้าสปชพี่ไปเอาความรู้กวาดบ้านจากกพอจะซักผ้าเรียงลำดับที่เอาไปเรียงในภาษาอังกฤษคือการแบ่งจำจะทำให้เกิดการมั่วง่ายมากน้องจำไม่ค่อยได้นะครับการไม่แบ่งจำก็ดีแต่ถ้าน้องแบ่งจำมันจะมั่วน้อยกว่านะครับเพราะน้องแบ่งเป็นหมวดวันหนึ่งน้องอ่านนิดเดียวกลับไปบ้านก่อนอะไรนะเล่นดอทป่ะเล่นดอทเอป่ะ ก่อนเล่นดอทอะไรก่อนมีแรงเงาก็เอาซะหน่อยนะครับอ่านสักนิดนึงโอเคก่อนมาอ่านสัก20 นาทีครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าน้องทำงานทุกวันมันจะเป็นแบ่งจำน้องแบ่งจำ4 วัน work กับการน้องจำวันเดียวเยอะมากเพราะถ้าน้องจำวันเดียวตะลุยแบบที่นั่นแหละหลายคนทำแต่ก่อนแล้วพี่ทำเข้าไปปุ๊บมั่วลืมผิดนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญมากเดี๋ยวพี่จะสรุปให้ฟังไม่ต้องห่วงว่าจะจำไม่ได้ เอาล่ะอันนี้ทีเด็ด อันนี้ทีเด็ด ใครตอบได้พี่ให้หนังสืออีก เมื่อกี้พี่ทำเป็นเผลอทีหนึ่ง มีคำคำหนึ่งขึ้นมาบนนี้ โดยไม่ได้ตั้งใจ กิมจิ ตอบเยอะเกินเด็กเด็กโรงเรียนนี่เก่งเกินไปอ่ะเอาคำถามอื่นแล้วกันเอางี้เมื่อกี้ใครได้กิมจิเมื่อกี้เห็นตอบมาเยอะยกมือหน่อยครับใครตอบกิมจิได้ โอเค ตอบกิมจิได้กิมจิคือคำหนึ่งคำนะครับน้องมีประมาณ 7-8 คนที่ทำได้นะครับที่ให้รูปไปด้วย กิมจิเนี่ย เดี๋ยวพี่จะลงมาเดี๋ยวก่อนพี่อธิบายเรื่องกิมจิก่อนกิมจิเนี่ยพี่เอาขึ้นมาเป็นคำคำเดียวใหญ่เบ้อแล้วพี่ให้เวลาน้องดูประมาณ 3-4 วินาที แต่ก่อนเนี่ยน้องดูประมาณ10 กว่าคำน้องยังจำได้นะครับหลายคนจำกิมจิไม่ได้เมื่อกี้มีประมาณ 6-7 คนที่จำได้ก็ดีแสดงว่าใส่ใจกันสนใจสิ่งที่อยู่บนกระดานปกติแล้วพี่ต้องการจะสอนแค่ว่าถึงคำมันจะใหญ่ถึงมันจะเป็นคำง่ายๆที่จำง่ายๆเนี่ยนะแล้วมันเป็นคำคำเดียวเนี่ยถ้าน้องไม่ใส่ใจน้องจะจำไม่ได้เวลาน้องอ่านแบบนกขุนทองอ่ะแบบ อ่านคุยอ่านถึงไหนนะที่120ถึง184ใช่ไหมโหเยอะมากเลยปา แทบจำไม่ได้เลยเพราะน้องไม่ได้ใส่ใจถ้าน้องอยากใส่ใจน้องต้องตั้งใจดูตั้งใจอ่านแล้วน้องถึงจะจำได้ไม่งั้นน้องก็จะมีแต่กิมกี่เต็มหัวไปหมดแล้วก็ลืมเพราะมันก็ผ่านเลยไปมันก็หายไปนะครับน้องต้องตั้งใจดูตั้งใจอ่านน้องก็จะจำได้ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังรวบยอดนะครับ ถ้าอยากจำได้เอาความรู้มาเรียงเป็นหมวดหมู่ หาเคล็ดจี้เส้นให้ตัวเองเหมือนที่จำเด็กแว้นกับสกอยได้โอเคป่ะครับ เสร็จแล้วเนี่ย <laughs> ใครรู้จักอันนี้บ้าง พี่ยังไม่บ้าพี่ยังไม่บ้าใจเย็น ใครรู้บ้างยำลิ้นจี่จิ้มปูอาภัพคืออะไร เอางี้ใครในห้องนี้สามารถท่องชื่อรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่9ได้ ยกมือ เอาช่วยกัน ได้เหรอน้องได้ไหมน้องเดี๋ยวนะอันนั้นน้องต้าน้องตัวต่ำเหมือนกัน
เต้ย
น้องเต้ยน้องเต้ยได้ใช่ไหมครับ เอาลองสิรัชกาลที่1
พุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
2
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
3
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
4รัชกาลที่4
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
5
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
6
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
7
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
8
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล
และ 9
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ตามตัวอักษร วิธีที่พี่จำรัชกาล9รัชกาลของพี่จำพี่เข้าไปเสร็จ9รัชกาลนี่ยำลิ้นจี่นี่ถูกครับจำได้เลยนี่ไม่ได้หมิ่นนะไม่ได้หมิ่นเป็นวิธีการจำนะครับเป็นวิธีการจำ9รัชกาลที่มีทางจำได้มีทางที่แบบพี่มั่วสลับมั่ววนไปหมดอ่ะแต่พี่จำตัวอักษรหน้าทั้งหมดแล้วพี่ก็จำได้เลยว่า9รัชกาลมีอะไรบ้างนี่คือเคล็ดลับสำคัญนะครับอย่างเช่นหมวดใครรู้บ้างว่าหมวดที่900ในห้องสมุดคือหมวดอะไร น้องนี่เป็นเกมอาชียะหรือเปล่าครับเนี่ย หมวดที่900ประวัติศาสตร์เหรอใช่เหรอต้องถามอาจารย์ใช่เหรอครับอาจารย์ หมวดที่900ถ้าพี่จำไม่ผิดเป็นหมวดภูมิศาสตร์ ยุคที่พี่เรียนนะแสดงว่ายุคของน้องเต้ยเขาอาจจะเปลี่ยนแต่ยุคที่พี่เรียนเนี่ยหมวดที่900คือหมวดภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์ภูมิพล9 900นี่คือวิธีที่พี่จำแล้วข้อนี้พี่จำได้เลยตอนที่สอบภาษาไทยพี่ผ่านเพื่อนแบบจำได้ไงจำได้ไงจำได้ไงผมก็ภูมิศาสตร์ภูมิพลไงภูมิพล900หมวดที่9ไงไม่เห็นยากมีอีกอย่างหนึ่ง หมวดภูมิศาสตร์แล้วก็พระชีวหาคำราชาศัพท์อันนี้ออกบ่อยมากพระชีวหา คืออวัยวะใดของ กษัตริย์ พระชีวหา
ลิ้น
ลิ้นน้องมีปัญหาแล้วแหละเนี่ยน้องเก่งมากเก่งมาก ดีน้องเต้ยเดี๋ยวพี่มีรางวัลให้พระชีวหาคือลิ้นนะ พี่รู้ป่ะพี่จำไง พระชีวหาพระชิมหา พระชิมหาพระชีวหาพี่จำได้จนตายอะไรเงี้ยพี่ไม่มีวันลืมนี่คือเคล็ดลับการจำของพี่เองพี่จะจำอะไรแปลกๆแต่รับรองจำได้ตลอดกาลคือพี่เป็นคนความจำดีเวลาไปสอบเงี้ยพอพี่มีอะไรแปลกๆพี่ก็จะนั่งนะอยู่ในหัว ฟูๆของพี่เองนั่งดูว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างโอเคอันนี้ผูกโยงเข้ากับความประหลาดของตัวเองว่ามันใช่ไหมเอออะไรบ้างจำแล้วก็จำได้น้องลองหาเคล็ดลับแปลกๆนอกจากจะช่วยน้องจำได้แล้วชีวิตน้องจะมีสีสันบันเทิงมากขึ้นไม่น่าเบื่อนะครับเพราะมันจะตลก ใส่ใจอย่างคำถามที่พูดไปแล้ว